สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยกับเจมส์เบ็ดบินจากค่าย AJ Fox อีกเช่นเคยนะครับ เห็นเฮฮาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นวันที่หวยออกอีกแล้วนะครับ ก็แน่นอนครับ ซึ่งวันนี้ก็จะโทรมาแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกเบอร์รอกกันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีเรียนแล้วเพิ่งกลับมาแล้วเหมือนปากคนมันจะไม่สบายพูดเลย วันนี้ power จะน้อยนิดนึง อาจจะไม่เฮฮาเท่าที่ควรเนาะพูดตรงๆว่าค่อนข้างเพลียนะครับ แต่ไม่เป็นไรเราอยากทำคลิปให้นานะได้ดูกันถามว่าทำไมต้องทำหลายคนถามเข้ามาว่าเจมส์ทำทำไมเสียเวลาโน่นนี่นั่นคือ พูดยังไงมันมี ผู้ติดตามบางส่วนที่ว่าเฮ้ยมันจริงเหรอวะ มันจะได้กันจริงๆเหรอรอกเทพในราคาหลักร้อยถ้าถูกเนี่ยนะเจมจะส่งจริงเหรอ จะโกงหรือเปล่าหรือจะเล่นขำๆอะไรอย่างนี้ได้จริงๆครับผมเราจะบอกว่าเราทำอย่างนี้ทุกงวดเพื่อยืนยันให้ท่านดูนะครับผมโอเค อย่างนี้เราก็มาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่านะครับ เพราะว่าวันนี้ถูกเปิดไป10 ชุดนะ เต็ม 10 ชุดถูก 10 ท่าน เดี๋ยวโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกกันเลย วันนี้ก็ค่ำแล้วกลับมาก็ทุ่มกว่าแล้วครับ กว่าจะตัดคลิปเสร็จน่าจะดึกแน่ เดี๋ยวผมขอเอาแบบโทรไปคนที่รับเลยนะครับ แล้วคนที่ไม่รับเดี๋ยวเราจะข้ามไปเลยเนาะเพราะประหยัดเวลาที่ผมตัดคลิปและรีบโพสต์ลงอีก โอเค ท่านแรกไปดูกันเลยสำหรับท่านแรกที่เราจะโทรหากันนะครับ ชื่อเฟซว่าน้าปืนชายคลองนะครับท่านนี้ก็เป็นลูกค้าประจำอีกหนึ่งท่านที่ซื้อกันบ่อยนะครับ รอบนี้ถูกเบอร์ X Sense เดี๋ยว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
เสียงใครเนาะ
ไอ้ครับ
เสียงใครจำได้ไหมครับ
จำได้ครับ
<laughs> อะไรอะถูกอีกอะถูกบ่อยจัง
ฮะ
ถูกโอ้โหคนอื่นซื้อตั้งนานยังไม่ถูกเหมือนน้าเลย
บ่อยเหรอ โอ้โห
ก็ถูก
หลายงวดแล้ว
<laughs> ถูกเป็นชุด R X N DC มือหนึ่งเนาะตัวนี้
ครับ
โอเคสัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับ เป็นยังไงมันเป็นยังไง ถูกสองรอบแล้วเนี่ย
ก็ดีใจ หายากกว่าจะถูก
ถามเนี่ยหลายคนสงสัยนะเจมมันถูกจริงเปล่าพูดใน YouTube เนี่ยหลายคนเม้นมาถามเนี่ย
โอ้
บอกหน่อยสิ
ถูกจริงส่งจริงครับ
<laughs> ถูกกัน2รอบแล้วว่างั้นสำหรับคนนี้
ใช่สองรอบแล้ว
โอเคจัดไปที่อยู่เดิมนะครับ
ครับผม
วันนี้พูดเลยวันนี้คนหน้าเดิมๆทั้งนั้นที่ถูกคนสนิทสนิทกันทั้งนั้นเลยไม่มีใครแปลกใหม่เลยจริงๆ
ครับ
<laughs> โอเคครับที่อยู่เดิมนะเดี๋ยวผมจะส่งให้
อืม ครับ ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับน้าปืนนะครับก็เป็นลูกค้าประจำหนึ่งคนที่แบบซื้อกันจนสนิทกันละเนี่ยสำหรับรอบแรกเคยถูก Antares DC7 ไปนะครับรอบนี้ถูกเป็น Accent DC 2013 มือ 100% ไปในราคา ไม่เท่าไหร่นะผมหายอดไม่เจอละแต่แน่นอนครับไม่ถึงหมื่นรอบตัวนี้ 13,500 จะถูกไปน่าจะพันกว่าบาทนะเพราะว่าท่านนี้ซื้อเยอะมากๆนะครับโอเคท่านต่อไปนะครับชื่อว่าเฟสนะครับนะ3,000นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะถ้าผมอ่านผิดขออภัยท่านนี้ก็มาซื้อกับผมน่าจะเป็นครั้งแรกๆนะครับถูกเป็นเจ้า Daiwa Tatula CT ไปนะครับเดี๋ยวเราลองโทรไป สวัสดีครับโทรจาก AJ Fox TV ครับผม
สวัสดีครับ ครับผม
ครับผมยินดี
ดี ตกใจหมดเลย
<laughs> ยินดีด้วยรู้ตัวไหมเนี่ยผมขอเบอร์ไปตั้งนานแล้ว
อืมรู้รู้เออแล้วก็ไปตรวจดูเมื่อกี้อะ
อ่า ลืมไปเหรอตัวเองซื้อ31
ไม่ใช่ไม่จำได้ จำไม่ได้แล้วไม่รู้ซื้อกี่ตัวมาก
<laughs> โอเคครับนะถูกเป็น
ครับผม
Daiwa Tatula CT มือหนึ่งเนาะ
โอเคครับผม
สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับเป็นไงถูกกับผมครั้งแรกเนาะท่านนี้
ดีใจมากครับ
<laughs> หมดไปเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ซื้อสองมือเอง
สองเบอร์180ได้ทาทูล่ามือหนึ่งเลย
ใช่ มือหนึ่งเลย
โอ้โหคุ้มเลยครับผม
โอ้ โอเค
ผม ขอเบอร์ไปตั้งนานเอ๊ะไม่ตอบไม่รู้มั้งว่าถูกลืมหรือยังไง
อืมลืมไปเลย
<laughs>
คือ เวลาจองไม่ได้แคปหน้าจอไว้ด้วยเลย
อ๋อ
คือรอลุ้นทีเดียว
<laughs> โอเคครับยินดีด้วยเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเลยเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้
ครับผม
โอเคครับวันหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ครับ ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นี่นะครับสำหรับน้าสามพานก็ถูกเป็นเจ้า Daiwa Tatula CT นะครับมือ 100% ไปในราคา180 บาทนะครับ โอเคต่อไปเลย ต่อไปนะครับเป็นนัทท็อปนะครับท่านนี้ ก็เป็นลูกค้าท่านหนึ่งที่ซื้อขายกับผมบ่อยมากๆเลยจนสนิทกัน งวดนี้ถูก Scorpion DC มือหนึ่งครับเดี๋ยวเราโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่านะครับ ลองโทรละ สวัสดีครับ
ครับ
โทรนะท็อปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โทรจาก AJ Fox TV ครับผม
ครับ
ครับผมแสดงความยินดีด้วยถูกเบอร์ Scorpion DC เนาะ
ครับ
โอ้โหแสดงความดีใจให้หน่อยสิแม่
<laughs> อะไรก็ไม่คิดว่าถูก
<laughs> แท็กไปตั้งนานแล้วเอ๊ะไม่เห็นตอบกลับได้ยังไง
ไปตกปลามา
สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับเป็นยังไงบ้างกับการถูกเบอร์ครั้งนี้
ก็ดีใจครับ
เฮ้ยรอบนี้เบอร์เดียวเองนี่ชุดเนี้ย
เบอร์เดียว
เบอร์เดียวโดนเลยเป็นได้เป็นเจ้าของจาก Scorpion DC มือหนึ่งเลยเนาะ
ครับ
โอเคครับยินดีด้วยก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เอ้ยวันจันทร์เนาะเดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเลย
ครับ ครับ
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ
นี่นะครับสำหรับน้าท็อปนะครับท่านนี้ก็ซื้อขายกันซื้อมาหลายรอบแล้วแหละจองเบอร์ท่านนี้ก็ถูกแล้วเป็นเจ้า Scorpion DC ใน ราคาแค่ เท่าไหร่วะ160นะครับ160เท่านั้นได้ Scorpion DC มือหนึ่งเว้ยโคตรจ้าบนะครับโอเคท่านต่อไป ท่านนี้ชื่อน้าอ่านสามใบเถานะครับก็ซื้อขายกันมานานเหมือนกันเพิ่งมาดูว่าเป็นคนลพบุรีเหมือนกันบ้านเดียวกับผมถูกเบอร์ เมทาเนียม DC 2015 นะครับเป็นมือสองขวานะครับเดี๋ยวเราโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกัน ว่าจะรู้สึกยังไงนะครับ ฮัลโหลครับ โทรจาก AJ Fox TV ครับผม
อะไรนะครับ
โทรจาก AJ Fox TV ครับน้าอ่านใช่ไหม
อ๋อ
ใช่น้าอ่านไหมครับ
ได้ยินแล้วครับ
ได้ยินครับ
ครับผม
ใช่น้าอ่านไหมครับ
ใช่ครับผม
ก็แสดงความยินดีด้วยถูกเบอร์เมทาเนียม DC เลยน้องวันนี้
ครับผม
<laughs> สัมภาษณ์ความรู้สึกนิดนึงครับรู้สึกเป็นยังไงบ้างถูกเบอร์ครั้งแรกเลย
อยากได้มานานเลยนะครับ
<laughs> ผมเพิ่งมารู้ทีหลังว่าน้าอยู่ลพบุรีเหมือนกันผมก็อยู่ลพบุรี
อ๋อ
จริงๆผมอยู่แถวโคกสำโรงไงก็ถ้าเกิดพรุ่งนี้ผมมีธุระไปลพบุรีแล้วว่างตอนบ่ายสามไงถ้าเกิดอยากได้ไว้เนี่ยมารับได้เลย
อ๋อ
<laughs> ใช่เพราะถ้าส่งไปรษณีย์เนี่ยผมส่งจันทร์อย่างเงี้ยของมันก็น่าจะถึงอังคารหรือพุธเผื่อน้าใจร้อน
อ๋อ
<laughs> ไม่เป็นไรครับถ้าสะดวกไปรษณีย์เดี๋ยวผมส่งให้ได้เนาะเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเลย
ครับ ครับครับ
นะครับ
ครับผม
โอเคครับยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวงวดหน้าเจอกันใหม่เนาะ
ครับผม
งวดหน้าจัดหนักนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
สำหรับน้าอ่านนะครับตอนนี้โหซื้อกันมาเยอะมากเลยซื้อจนแบบโอ้มาแซวกันตลอดนะครับสำหรับรอกขวานะเขาชอบมาก ก็เลยจองกันมาชุดนี้แกก็หมดไปเยอะนะหมดน่าจะ1,000 กว่าบาทแต่ถูกเป็นเจ้าของ เมทาเนียม DC 2015 นะครับหมุนขวานะครับที่สำคัญมารู้ที่หลังว่าอยู่ลพบุรีเหมือนกัน ก็เลยแบบคุยกันถูกคอนะครับพออยู่ใกล้กันนั่นเอง ต่อไป อาลังสรรค์นะครับ รังสรรค์เด่นกองพลนะครับ ท่านนี้ถูกเป็นเจ้าสกอร์เปียน DC นะครับ มือหนึ่ง เดี๋ยวเราโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดีกว่า สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ใครครับนี่
หลังสันครับผม
อ๋อสวัสดีครับนะรังสรรค์โทรจาก AJ Fox TV นะครับ
อ๋อครับผม
ก็จะโทรมาแสดงความยินดีด้วยงวดนี้โดนจนได้ละ
<laughs>
โดนไปแล้วสกอร์เปียน DC ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
ใช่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 
ใช่ ตอนนี้เป็นมือหนึ่งเลยนะครับสำหรับงวดนี้หมดไปเท่าไหร่
820 บาท
ว้าย800ได้สกอร์เปียน DC คุ้มแท้ <laughs> มือหนึ่งด้วยยินดีด้วยมากๆครับสำหรับน้านี่ก็ตามกันมาเยอะเนาะ ตามหลายงวดเลยแต่งวดนี้
ครับผม หลายงวดละ
ซอฟๆไปเอ๊ะทำไมยอดมันน้อยลงนะถูกซะงั้น <laughs> โอ้ยถ้าซื้อเยอะก็ถูกหลายตัวแล้ว
<laughs>
อยากให้ได้หลายตัวเราประมาณนะ
โอเคครับ
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวยินดีด้วยครับเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเนาะเดี๋ยววันจันทร์ผมส่งให้
ได้ครับได้ขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เนี่ยสำหรับน้ารังสรรค์โดนอีกแล้วนะครับสกอร์เปียน DC ในราคา820 บาทคุ้มมากๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็นอานาชูศักดิ์นะครับสำหรับท่านนี้ถูกเบอร์เจ้าชุดเป็นชุดเหยื่อปลอมดิเป็นชุดเหยื่อตกกระสูบเหยื่อตกกระพงยกกล่องนะครับเป็นชุดที่1ที่เปิดเบอร์ไปยินดีกับน้าเขาด้วยเขาได้ชุดนี้ไปพร้อมลบเลยทีเดียวชุดละ550เท่านั้น
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับโทรจาก AJ Fox TV นะครับ
ครับผม
เมื่อกี้ไม่ว่างเหรอโทรไปไม่รับ
อ๋อไม่เห็นยอดไม่เห็นมีเบอร์เข้ามานะ
โอ้โทรไปแล้วตัดสายผมเลยเมื่อกี้นึกว่าไม่ว่าง
อ๋อ ว่าเมื่อกี้ผมติดอีกสายหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ๋อครับผมอ้าวก็จะโทรมาแสดงความยินดีด้วยนะรอบนี้อย่างน้อยลอกไม่ถูกได้ชุดเหยื่อไป
อ๋อ ครับขอบคุณมากครับ
เนาะ จะถูกกับใครอีกไหมนี่
อ๋อไม่ถูกเลยอ่ะ
<laughs> ได้ชุดเหยื่อเป็นชุดกระพงชุดกระสูบเนาะปลอบใจไปสารพัดเหยื่อเลย เนาะ
อ๋อครับ
เดี๋ยวแจ้งที่อยู่ให้ผมนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะส่งให้นะครับ
ครับผมแจ้งไปใน inbox แล้วครับ
อ๋อโอเคครับผมแสดงความยินดีด้วยนะครับเดี๋ยวน่าจะจันทร์วันจันทร์ผมจะส่งให้นะครับ
ในข้อความแล้ว ครับผมได้ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับเลยครับ
สำหรับนะชูศักดิ์นี่เสียงหล่อมากเลย เสียงหล่อมากเลยชอบเสียงน้าเขามากเลย แหมยินดีด้วยครับถูกชุดเหยื่อปลอมกับพงกับกระสูบพร้อมลบไปเนี่ยยกกล่องใหญ่ไปเลยในราคา550 บาทครับยินดีด้วยนะครับโอเค ต่อไปนะครับโทรหา น้าเทวดาออสออสนะครับท่านนี้รอบที่แล้วก็ถูกรอบนี้ถูกอีกแล้วนะครับโทรหาสัมภาษณ์ความรู้สึกกันหน่อย ถูกเป็นเมทาเนียม DC มือหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราลองโทรไปสัมภาษณ์ความรู้สึกกันดูดีกว่า สวัสดีครับ
ครับ ครับผม
โทรหาไม่รับอ่ะเอาไม่เอา
<laughs>
คนอะไรว่าถูกสองงวดติดเลยอ่ะ
โอ้โห เสียดาย ไม่น่าเปลี่ยนเลข
บอกจองแล้วเปลี่ยนเลขอ่ะเป็นไงล่ะพลาดอ่ะสิ
เออพลาดเลยไม่เป็นไร
ไหนไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยสิคนถูกสองงวดติดอ่ะมันรู้สึกยังไง
สตันไป10 วิ
สตาร์ทไป10 วิโอ้ยออกมาเฮ้ยถูกอีกแล้วอะไรวะถูกมือหนึ่งเลยด้วย
ไม่ได้สตัน10 วิตรงโถแล้วสตัน10 วิตรงไปเปลี่ยนเลข
เดี๋ยวเลขจองเลขเดียวกันมาสองชุดประเด็นว่าเอ้ย การกระจายความเสี่ยงหน่อยดีกว่าว่างั้น
ใช่ ใช่
โอ้อย่างดีอย่างดีที่ได้ชุดนี้มานะครับหมดไปเท่าไหร่นะ ไม่ถึง 2,000 หรอก
2,000
ถึงเหรอ ถึง 2,000 แต่ได้เมทาเนียม DC มือหนึ่งอะคุ้มไหมเล่า
ผมครับผม
ไหนไหนลองบอกคนใน YouTube นี้ว่าแบบตามซื้อกันมากี่งวดแล้วกว่าจะถูกไหนบอกสิ
โอ้ยาวนานมากตั้งแต่ปีใหม่
ยาวนานมากๆแต่พอถูกทีเป็นไงคุ้มไหม
ใช่
ใช่นะครับบอกผมก็ไม่รู้จะบอกยังไงนะครับว่าใจก็อยากให้ทุกคนถูกกันแหละแต่ถ้าผมรู้ว่าหวยออกอะไรผมรวยไปนานแล้วไม่มาขายรอก
ใช่
ใช่ก็เนี่ยอย่างน้าเนี่ยซื้อผมพูดเลยเป็นลูกค้าประจำที่ซื้อกันแบบ โอ้โห
ยาวนานมาก
หลายงวดมากๆต้องมาทุกงวดนะครับแต่งวดนี้ก็โดนไปแล้วถือว่าประสบความสำเร็จในความพยายามเนาะ
ใช่
ใช่โอเคเดี๋ยวแจ้งที่อยู่ให้สักทีอยากโทรหานะนานแล้วไม่ได้มีโอกาสได้โทรที่ไม่ถูกสักทีว่างั้นงวดนี้ได้โทรแล้วนะครับ
เออ ครับผม
เดี๋ยวแจ้งที่อยู่ให้ผมเลยเนาะเดี๋ยวผมจะส่งให้วันจันทร์
ครับ
โอเคครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สำหรับท่านนี้นะครับก็เป็นหนึ่งบุคคลที่แบบโอ้ซื้อกันมาบ่อยมากๆแล้วแบบไม่ถูกสักทีนะครับงวดนี้นะครับถูกก็ให้แล้วครับโดนเป็นเจ้า เมทาเนียม DC 2015 มือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งราคา 17,500 นะครับตัวนี้นะเขาซื้อไปยอดไม่ถึง ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับโอเคยินดีกับน้าเขาด้วย ต่อไปนะครับชื่อเฟซอาฮามากๆเลยท่านนี้ชื่อเฟซว่าออกกำลังกายมาหลายปี burn แค่2 นาทีเป็นโรคไตโอ้โห แหมอะไรจะเค็มปานนั้นสำหรับท่านนี้ถูก Daiwa T3 นะครับ
ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับคุณนัตตี้
ครับผม
มันหน้ามันคนอะไรหน้าหมันไส้สุดยอดเลย ใครก็ไม่บอกเลยทักมาทำท่าสนิทกับเอ๊ะมันใครวะมันกวนกับเราจังเลยเปลี่ยนเฟซก็ไม่บอกแหม่
ไม่เป็นนั้นฟิวครับ
<laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับถูกเป็นเจ้าเลยว่าทีสามแต่งเต็มตัวนี้
ครับผมครับ
ไหนสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยที่หายไปนานหลายงวดเลยเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยมันเป็นยังไง
ก็ ก็ที่แรกก็ จำชื่อเฟซไม่ได้แล้วก็คิดในใจว่าเจมส์จีเจมส์จีก็เลย add ไป
อ๋อเจมจิเจมจิ อะไรรูปโปรผมก็รูปเดิมแหม
ก็รูปเดิมแต่มันจำชื่อไม่ได้มันหาไม่เจอครับมันหายหมดเลยข้อมูล
มีแต่น้าเปลี่ยนเฟซหนีผมอะเลียหอยเลียอะไรของแก <laughs> โดนปิวไปทีละเฟซทีละเฟซน้ำหมกมุ่นน่ะ โอเคครับยินดีด้วยตัวนี้ได้เป็น Daiwa T3ไปในราคาเท่าไหร่
หายไปหลายอย่าง ครับผม ครับผม450ครับผมไม่รวมค่าเลี้ยง
ค่าหมั่นไส้ค่าหมั่นไส้อีก50
<laughs> ไม่รวมค่าเลี้ยงครับ
โอเคครับเดี๋ยวแจ้งชื่อที่อยู่ให้ผมเลยเดี๋ยววันจันทร์ผมส่งให้นะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
นี่นะครับสำหรับนัทนะครับก็แต่ก่อนเป็นลูกค้าเก่าแล้วคือเฟซเหมือนเฟซเขามีปัญหาแล้วก็หายไปจากการซื้อเบอร์ผมค่อนข้างจะ หลายงวดหลายเดือนเลยแล้วก็เพิ่งกลับมาอ๋อมากวนประสาทของใครวะเฟซใหม่ไม่รู้จักจำหน้าไม่ได้อ๋อตอนนัตตี้นี่เองนะครับกลับมาก็โดนเลย Daiwa T3แต่งเต็มไปในราคา450 บาทนะครับผมยินดีกับน้านัทด้วยนะครับท่านต่อไปชื่อน้าเจี๊ยบนะครับน้าเจี๊ยบจิ๋มซีกระบือไร้เขานะครับน่าจะเป็นชื่อเฟซนะครับชื่อเขาน่าจะชื่อเจี๊ยบนั่นแหละ ท่านนี้อีกแล้วนะครับเป็นคนที่ถูก เบอร์บ่อยมากนะครับถูกกับเจ้าอื่นนะไม่ถูกกับผมท่านนี้ถูก งวดนี้ถูก Antares DC 2016 มือหนึ่งนะครับตัวท็อปที่สุด ไปนะครับในเบอร์เดียวเลย 46 เบอร์เดียวในราคา260 บาทนะครับ เดี๋ยวเราโทรสัมภาษณ์ความรู้สึกกัน สำหรับนะเจี๊ยบนะครับโทรไปแล้วไม่รับนะครับเหมือนจะไม่ว่างนะครับแล้วผมก็ค่อนข้างจะดึกแล้วเดี๋ยวจะรีบตัดคลิปนะครับก็ยินดีกับนะเจี๊ยบด้วยนะครับท่านนี้ถูกเบอร์ Antares DC 2016 ไปในราคา260 บาทนะครับเบอร์เดียวเลย46นะครับก็ไม่เป็นไรเนาะถือว่าน้าเขาไม่ว่างก็เลยไม่โทรสัมภาษณ์กันนะครับ โอเคสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของรอกเทพในราคาหลักร้อยแบบนี้ก็ ไม่ยากครับ ง่ายๆเลยก็ติดตามเฟซนะเจมนะครับเฟซจิรายุบัวนวลหรือเพจ AJ Fox TV นะครับก็มีรอกเทพๆราคาหมื่น up ถึง 20,000 เนี่ย ได้มาลุ้นเบอร์กันบ่อยๆนะครับสำหรับใครที่มองโอ้ไอ้เหี้ยรอกแพงชิบหายเลยคงไม่มีปัญญาหรอกเป็นแค่ฝันในแบบพวกไงอัทเลสราคา 24,000 อย่างเงี้ยโอ้โหคงแค่ฝันแน่ๆเลยแต่ผมครับหยิบความฝันของคุณนะครับมีโอกาสให้กลายเป็นจริงนะครับ การจะคว้าความฝันตรงนี้นอกจากจะมีเงินเยอะแล้วนี่คือหนึ่งทางที่คุณจะคว้ารอกแพงได้อีกอย่างก็คือ ถูกเบอร์ผมครับไม่ยากนะครับรอกเทมในราคาหลักร้อยเป็นมีรอให้คุณเป็นเจ้าของทุกงวดนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับยอมรับว่า power ในการอัดคลิปวันนี้ค่อนข้างที่จะแบบเหนื่อยล้านิดนึงแรงน้อยมากอย่างที่บอกว่ากลับมาค่อนข้างดึกแล้วไหนจะตัดคลิปกันอีกนะครับโอเคตรงนี้ก็ยินดีกับทั้ง10ท่านที่ถูกเบอร์รอกกับนายเจมส์นะครับใครไม่อยากพลาดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AjFrogTV Thailand ไว้นะครับกดกระดิ่งให้ด้วยแล้วท่านจะไม่พลาดสำหรับวันนี้ก่อนไป อย่าลืมไม่ได้เลยจะบอกว่าถ้าคลิปเนี้ยคลิปที่ผมโพสต์ไปเนี่ยหน้า Facebook จิรายุบัวนวลเนี่ยครบ100แชร์นะครับหลายท่านรู้ถ้าครบ100แชร์ผมมีรอกมาแจกนะครับมีของมาแจกใช้คำว่าของมาแจกก่อนดีกว่าเราไม่รู้ว่าจะแจกอะไรบางทีก็อาจจะมีอย่างอื่นเข้ามานะครับซึ่งแชร์ครบ100ไวเท่าไหร่ของเริ่มแจกไวเท่านั้นนะครับสมมุติแชร์วันนี้ครบ100เลยแจกแม่งคืนนี้เลยหรือแชร์อีก3วันครบ100อีก3วันค่อยแจก10วัน ครบ100ค่อยแจกแล้วแต่คุณถ้าคุณรีบแชร์คุณก็ได้ของแจกไวนะครับสำหรับนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ AJ Fox TV